สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทั่วประเทศลุกฮือ เริ่มนัดม็อบรายวัน ต้านรัฐบาล เปิดกำหนดการแต่ละที่ ปารีณาท้าม็อบบุกบ้าน ลั่นจะสอนให้รู้จักบทเรียน หลังจากกลุ่มสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย หรือสนท.และกลุ่มเยาวชนปลดแอก ได้จัดกิจกรรมชุมนุม เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยการชุมนุมดังกล่าวนั้น อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการชุมนุมทางการเมือง ที่มีผู้ร่วมชุมนุมกว่า 2,000 คน ซึ่งถือว่าอาจจะมากที่สุดครั้งหนึ่ง ตั้งแต่มีการชุมนุมหลังการรัฐประหารปี 2557 โดยข้อเรียกร้อง 3 ข้อคือ หยุดคุกคามคนเห็นต่าง ยุบสภา และแก้รัฐธรรมนูญ การชุมนุมนี้จบลงในเวลา 0:00 น.ของวันที่ 19 กรกฎาคม แต่ทว่ากระแสการต่อต้านรัฐบาลกลับลุกลามขึ้นเป็นดอกเห็ดทั่วประเทศในเย็นวันเดียวกัน 19 กรกฎาคม เกิดการชุมนุมที่ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งก็มีผู้ร่วมชุมนุมเป็นจำนวนมากนับพันคนเช่นกัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ขณะนี้กลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษา ประชาชนทั่วประเทศ ตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ได้เริ่มนัดหมายการชุมนุมในระดับจังหวัดแล้ว ทั้งภายในมหาวิทยาลัย และตามสถานสำคัญในตัวจังหวัด โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์นี้เช่น 22 กรกฎาคม แนวร่วมนิสิตมมส.เพื่อประชาธิปไตย จัดกิจกรรมแสดงพลังในวันที่ 22 กรกฎาคม เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ลานแปดเหลี่ยมมหาวิทยาลัยมหาสารคาม 22 กรกฎาคม มีการเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดชลบุรี มาแสดงพลังในเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ที่บริเวณแหลมแท่น บางแสน จังหวัดชลบุรี 24 กรกฎาคม มีการจัดกิจกรรม คนลำพูนก็จะไม่ทนโว้ย ในเวลา 17 นาฬิกา ที่บริเวณอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี กลางเมืองลำพูน 2 สิงหาคม สหภาพร้อยเอ็ดปลดแอก มีการจัดกิจกรรมร้อยเอ็ดเราไม่เอาเผด็จการ แฮชแท็ก ให้มันจบที่รุ่นเรา โดยนัดหมายหน้าบึงพลาญชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ในเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นทั้งนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมว่ากลุ่มนักศึกษาหลายมหาวิทยาลัยเช่น มสว คนรุ่นเปลี่ยน เครือข่ายราชมงคล มสเกต KU Daily ลูกพ่อขุนโค่นล้มเผด็จการ ภาคีนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพ และกลุ่มประชาคมศิลปากรเพื่อประชาธิปไตย SCFD จะมีการนัดชุมนุมในเร็วๆนี้ โดยขอให้ติดตามจากหน้าเพจดังกล่าว ด้านปารีณาท้าม็อบบุกบ้าน ลั่นจะสอนให้รู้จักบทเรียน จะทำตัวเป็นแก๊งก๊วนเมืองข้างถนน เย้ยธนาธรอย่าเป็นอีแอบ นางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรีเขต 3 พรรคพลังประชารัฐ โพสต์เฟซบุ๊กภายหลังมีการชุมนุม หน้ากองทัพบก ระบุว่า แฮชแท็กม็อบมุ้งมิ้ง ภาพมันฟ้องว่าม็อบมุ้งมิ้งแต่ไม่มุ้งมิ้ง เพราะคนมาเยอะ แค่กะปิที่ใช้ผสมตำน้ำพริก นอกนั้นนักข่าวทั้งนั้น และแน่นอนที่สุดแกนนำม็อบคือคนสนิทธนาธรทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นปิยรัตน์ สส.สอบตกอนาคตใหม่ เพนกวินและไม้เจ้าเดิมๆ ไม่พอใจพลเอกหญิงนุสรา เขาแซวม็อบมุ้งมิ้ง ไม่ต้องไปบุกรบกวนคนอื่นที่ทำงานกันอย่างนั้น ทำตัวเป็นแก๊งกวนเมืองข้างถนน ปารีณาก็เห็นด้วยว่าม็อบมุ้งมิ้งจริงๆ ก็ขอให้มาบุกบ้านปารีณาด้วยแล้วกัน 99/9 หมู่ 3 บางตโนด บางวันไม่อยู่นะ เพราะประชุมสภา แต่คุณพ่อทวีอยู่ แล้วจะสอนให้รู้จักคำว่าบทเรียน ชวนลูกพี่ธนาธรมาด้วย อย่าเป็นอีแอบต่อไปเลย ประชาชนรู้ สังคมรู้ ขณะที่นางวีรพรนิติประภา นักเขียนรางวัลซีไรต์ผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มแคร์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กวีรพรนิติประภาว่า พวกพ่อแม่ที่ด่ากราดหยาบๆคายๆ เด็กๆที่ไปชุมนุม ปรากฏลูกๆพวกตัวเองทั้งนั้นค่ะ ที่ไปราชดำเนิน ลูกพวกคุณเป็นเฟรนด์ฉันอะค่ะ เขาบล็อกไม่ให้พวกเธอรู้กันว่าค่ะ เขารำคาญ แล้วก็ด่าพ่อล่อแม่เขากันอะ แช่งชักหักกระดูกด้วยอะ ตลกอะ ตอนพวกเขาเด็กๆก็ลากเขาไปม็อบกปปส.ทั้งร้อนทั้งเสียงดังหยาบคายอะ ไม่ก็ไปกินนอนม็อบ ทิ้งหลานฉันอยู่บ้าน ต้มมาม่ากินเองเป็นเดือนๆอะ วันทั้งวันฟังทีวีช่องนั้นดังลั่นกรอกหูลูกอะ พอตัวเองโดนปั่น ประสาทแรก รมเสีย เครียดขุ่นมัว ก็มาลงที่ลูกไม่รู้เรื่องรู้ราวอะ มาตอนนี้ก็มาหาว่าเด็กๆโดนล้างสมองกันอะ ล้างได้ก็ล้างสมองหวานอย่างพวกเธอแล้วอดีวะคะ ยุคสมัยกำลังไล่ล่ากัดกินพวกเธออยู่อะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ